สวัสดีครับแฟนคลับของอาจารย์ภูมิเมืองดอกบัวนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์มวยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งจะวิเคราะห์สามคู่นะครับ คู่แรกนั้นเป็นชนะเพชรเกียรติเจริญชัยวันนี้เปิดโอกาสให้เจ้าแหลมสิงห์สเดชพันธ์แก้มืออีกครั้งนะครับ หลังจากเจ้าชนะเพชรเคยชนะมา วันนี้พบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ ส่วนคู่ที่สองนั้นเป็น โฟกัสรักชาตินะครับ วันนี้จะพบกับเจ้าทหารเอกนายกเอท่าศาลา ที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับ ส่วนคู่ที่สามคู่รองคู่เอกนั้นเป็นเพชรมงคลสวนกีฬาห้วยต้ม วันนี้พบกับเพชรพรัญชัยที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ มาถึงคู่แรกของรายการนะครับเจ้าชนะเพชร เกียรติเจริญชัยกับแหลมสิงห์สเดชพันธ์นะครับทั้งคู่จะพบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์ คู่นี้เคยชกกันมานะครับ ทางด้านชนะเพชรเนี่ยอายุสิบเก้าปีจาก จังหวัดสตูลนะครับ เป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งนะครับมวยซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติเจริญชัยนะครับ ตอนนั้นคู่นี้ชกกันต้นๆนะครับสามยกเนี่ย เป็นทางด้านชนะเพชรครับถอยตั้งรับออกอาวุธนะครับขวางหน้าดันแทง ทำคะแนนนำไปก่อนนะครับวันนั้นพร้อมกับหน้าของทีมงานเกียรติเจริญชัยนะส่วนเจ้าแหลมสิงห์สเดชพันธ์นะครับ นักชกวัยยี่สิบสี่ปีจากบันดังสตาร์นะครับ เป็นมวยขวาเช่นกันเดินปั้มเดินตีครับวันนั้นเตะขาต่อยหมัดปั้มตีขวางหน้าดันแทงนะครับ มีลูกเหลี่ยมลูกกระตุกแต่ว่าต้นๆเนี่ยเดินเข้าไป เข้าลองแข้งของชนะเพชรด้วยนะครับเข้าลองแข้งแล้วก็ทางชนะเพชรนี่ขวางแทงขวางแทงเสียบหน้าเสือช่วยดันครับราคาเป็นต่อ ยกสามยกสี่นะครับยกสี่ทางแหลมสิงห์เริ่มขยันครับเริ่มขยันออกอาวุธกว่าเดิม ปั้มตีแทงยัดยัดยัดแล้วก็มีลูกเหลี่ยมดึงล้มนะครับดึงล้มเตะรวบล้มแล้วล้มอีก ราคามาเบียดชิงดำยกที่ห้านะครับ แหลมสิงห์ก็ไล่ขึ้นมาอีกไล่ขึ้นมาแล้วก็ มีลูกเหวี่ยงล้มนะครับลูกจับขาดันล้มสองครั้งนะครับ ทางทีมงานก็ไม่ให้แหลมสิงห์เข้าแล้วครับต่างคนต่างออกมาเต้นนะครับคุมเชิง หมดยกที่ห้ากรรมการก็รวบรวมคะแนนแล้วชูมือให้ ทางด้านชนะเพชรชนะคะแนนไปนะครับ วันนี้แก้มือกันอีกครั้งนะครับแก้มือกันใหม่ แหลมสิงห์นี่แกร่งนะครับเข่าในแข็งแกร่ง ทางชนะเพชรนี่ก็ต่อยมวยสามยกอยู่เป็นประจำนะครับ ฟอร์มหลังของแหลมสิงห์ก็มีเสมอกับเพชรนานาเกียรติชัชนันท์นะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าท็อปดีแลนจาก ออสเตรเลีย พอสุดท้ายก็มาแพ้คะแนนให้กับชนะเพชรคู่ชกวันนี้นะครับ ส่วนตัวผมนะครับยังชอบไปที่ทางด้านเจ้าแหลมสิงห์สเดชพันธ์นะครับ กระดูกดีนะครับเขาเกมขยันออกอาวุธมีเหลี่ยมช่วยนะครับอาวุธหนักแรง แล้วก็ต่อยมวยทรงนี้วินาทีนี้ดีกว่านะครับน่ารองครับถ้าเกิด เรทเปิดมาเป็นรองนะครับน่ารองมากครับสำหรับเจ้าแหลมสิงห์สเดชพันธ์ นะครับมีเหลี่ยมช่วยมีลูกหนักลูกแรงลูกแกร่งนะครับ แล้วก็ไฟนี้เตรียมตัวมาดีนะครับเพื่อนร่วมค่ายของเจ้าเจ้าเสือใหญ่สเดชพันธ์ มาต่อยช่องเจ็ดวันนี้เป็นมวยที่น่ารองมากนะครับสำหรับผมให้เป็นทีเด็ดรองคู่แรกนะครับเปิดหัวทำทุนแหลมสิงห์สเดชพันธ์ เป็นมวยรองที่เด็ดรองคู่แรกครับ มาถึงมวยคู่ที่สองนะครับระหว่างเจ้าโฟกัสหรือเพชรโฟกัสรักชาตินะครับ วันนี้เจอกับทางด้านทหารเอกนายกเอท่าศาลานะครับทั้งคู่พบกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ เจ้าโฟกัสหรือเพชรโฟกัสรักชาติเนี่ยเป็นมวยจากหางดงเชียงใหม่นะครับ เป็นเด็กสายเลือดเลือดดีนะครับเป็นลูกชายของเจ้าทหารเอกแพร่อำพลนะครับ ทหารเอกนี่ก็อยู่จังหวัดแพร่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ซึ่งเป็นคุณพ่อของเจ้าโฟกัส โฟกัสนี่อายุสิบเก้าปีนะครับตีนซ้ายหนักแรงครับมวยตัวนี้ กระดูกดีการผ่านมวยดีนะครับ วันนั้นต่อยกับเจ้าเพชรนะครับเพชรก็ต่อยหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ ตีนซ้ายหนักแรงครับฉลาดครับ แต่ว่าวันนั้นต้านความแกร่งของเจ้าเพชรพลันชัยไม่ไหวนะครับแพ้กับเจ้าเพชรมา เป็นมวยตีนซ้ายเนียนแข็งแกร่งนะครับ ฟอร์มหลังก็มีชนะน็อกยกที่สี่สิงห์นครสิงห์มาวิน แล้วก็มาแพ้น็อกยกที่สามเจ้าเพชรพรัญชัยนะครับ ซึ่งเพชรพรัญชัยก็จะต่อยร่วมกันกับ รายการนี้นะครับร่วมกับทางเพชรโฟกัสนะครับต่อยคู่รองคู่เอกกับเพชรมงคลสวนกีฬาห้วยต้มนะครับ เป็นทางด้านเพชรชนะน็อก เจ้าเพชรโฟกัสมายกที่สามและไฟสุดท้ายก็มาแพ้น็อกยกที่สี่ ให้กับเจ้าปฏิหารพอหลักบุญนะครับ เพชรโฟกัสนี่เป็นมวยที่อาวุธหนักแรงครับตีนซ้ายเนียนฉลาดนะครับหลักเหลี่ยมดีมวยตัวนี้นะครับมวยมีอนาคตซ้อมอยู่ใกล้ๆกับเวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับเปรียบ เปรียบไปก็เหมือนกับเป็นทีมงานเจ้าบ้านนะครับวันนี้เจอกับทางด้านทหารเอกนายกเอท่าศาลานะครับมวยตัวนี้ซ้อมอยู่กับทาง ทีมงานสโชคมีชัยนะครับบางไฟก็มาซ้อมอยู่สสมหมายนะครับ ซึ่งมีผาสุนทรอู่ทองนะครับเป็นผู้สนับสนุนอยู่ นะครับเป็นมวยซ้ายเช่นกันครับอาวุธหลากหลายเช่นกันตีนซ้ายเนียนหมัดหนักศอกคมเข่าในแข็งแกร่งครับตัวนี้เข่าปั้มดีดีขวางหน้าดันแทงนะครับ แต่ว่าวันนี้มาเจอกับเพชรโฟกัสรักชาตินะครับตีนซ้ายเนียน ฉลาดครับมวยตัวนี้ ฝีมือกับฝีมือเนี่ยเพชรโฟกัสไม่กลัวนะครับ แล้วก็เจอมวยเข่าที่เข่าไม่แข็งไม่เดินแรงไม่หนักแรงจริงๆเนี่ย กินเพชรโฟกัสยากนะครับมวยคู่นี้ดูต้นๆไม่ห่างนะครับแต่ว่า เพชรโฟกัสออกแข้งวางแข้งออกอาวุธไปแล้วก็บังโต้บังโต้ แล้วก็จะชนะกินได้ปลายๆท้ายๆนะครับ ผมให้เป็นทีเด็ดนะครับมวยคู่นี้ราคาคงไม่ห่างนะครับแต่ว่าผมยังชอบไปที่ เจ้าเพชรโฟกัสรักชาตินะครับลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นครับตัวนี้น่าเล่นเป็นทีเด็ดครับราคาไม่ห่างนะครับเพชรโฟกัสน่าจะกลับมาเกิดนะครับไฟนี้ ผมให้เป็นทีเด็ดไป อีกคู่นะครับ ฟอร์มหลังของทางด้านเจ้าทหารเอกนายกท่าศาลานะครับก็มีชนะคะแนนสองพยัคฆ์สจตงปาจีน แล้วก็มาชนะคะแนนฉัตรชัยอลิสากรุ๊ปที่ช่องสามครับวันนั้น เจอกันเบียดก็เป็นต่อกับสี่สิบห้าสิบหนึ่งนะครับ มาเจอเข่าเจอบี้และท้ายเบียดชิงดำเลยนะครับ สุดท้ายก็ เอาตัวรอดนะครับชนะคะแนนมานะครับ สุดท้ายก็มาชนะคะแนนเจ้าลมเชยอศักดิ์นรินทร์นะครับ สำหรับฟอร์มหลังของเจ้าทหารเอกนายกไอท่าศาลานะครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับคู่รองคู่เอกของรายการเป็นเพชรมงคลสุนกีฬาห้วยต้มนะครับ ปะปากยอผู้ทรงพลังนะครับจากลีลำพูน วันนี้เจอครับเจ้าเพชรเพชรพรัญชัยนะครับที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ เพชรมงคลสนกีฬาห้วยต้มเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ จากลีจังหวัดลำพูนนะครับเป็นมวยขวาเขาในแข็งแกร่งเดินปั้มตีนะครับ เตะหนักต่อยแรงครับมวยตัวนี้แกร่งนะครับแกร่งทั่วแผ่น เคย ต่อยมวยรอบปูนเสือนะครับได้ลำดับที่สามนะครับน่าจะได้ลำดับที่สามนะครับสำหรับเจ้าเพชรมงคลสนกีฬาห้วยต้ม สามฟอร์มหลังก็มี ชนะคะแนนเจ้าโจโจ้แปะมินบุรี แล้วก็มาแพ้นอกยกที่สองเจ้าประจักษ์สยามสินบีมวยไทยครับวันนั้นเจอศอก เจอศอกเข้าไปข้างหลับเสนียดสิทธิ์หามลงครับวันนั้นเขามาต่อยที่ช่องเจ็ดสีนะครับขึ้นมาเป็นต่อ ชกไปชกมาเป็นต่อเจ้าชูทรัพย์สอสลาชีพอยู่สามหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ ยกสี่ก็มาโดนศอกมีอาการครับโดนหมัดโดนศอกมีอาการ ราคาข้ามนะครับแล้วก็ ทางด้านชูทรัพย์ก็ควบคุมเกมเอาชนะคะแนนไปนะครับ ส่วนคู่ชกคือเจ้าเพชรเพชรพรัญชัยนะครับมวยตัวนี้เป็นมวยขวา แข็งแกร่งนะครับเด็กจากใต้นะครับมวยตัวนี้อายุสิบเก้าปี เป็นมวยที่มีน้ำอดน้ำทนเยอะนะครับ ฟอร์มหลังก็มีชนะนอกยกที่สามเจ้า เพชรโฟกัสรักชาตินะครับที่จะต่อย คู่ที่สองวันนี้นะครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าโรเบิร์ตสธนบวรนะครับ แล้วก็มาชนะนอกยกที่หนึ่งเจ้าเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรนะครับ มวยตัวนี้นะครับเป็นมวยที่มีอาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับเป็นนักชกรุ่นใหม่ที่มีความแกร่งมีความขยัน อาวุธหนักแรงนะครับ วันนั้นไปชกกับเจ้า สิงห์ดำนะครับสิงห์ดำเพชรโฟกัส หมดยกสามเนี่ยเป็นรองอยู่เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งนะครับทางทีมงานผู้สนับสนุนก็อัดฉีดทองสองบาทแล้วก็เงินสดประมาณ เจ็ดหมื่นก็พลิกชนะมานะครับพลิกชนะเจ้าสิงห์ดำเพชรโฟกัส แล้วก็มา ต่อยกับทางด้านทองพูนเพชรปตอนะครับโดนหมัดยกที่สอง โดนหมัดขวามาเดียวโดนนับแปดลุกขึ้นมาก็สู้ต่อ แต่ว่าทองพูนก็ควบคุมเกมแล้วก็ชนะคะแนนไปนะครับ เคยชกกับทางด้าน เจ้าทัพทีมทองสจเล็กเมืองนนท์นะครับ ยกสองเดินกำลังเดินขย่ำอยู่นะครับเดิน ต่อยหมัดฟันศอกเจ้าทัพทีมทองก็มีอาการเพไปเพมานะครับ เจ้าทีมทองอาศัยจังหวะบวกหมัดนะครับหมัดขวา เพชรร่วงนะครับล้มทั้งยืนครับ หล่นกรรมการนับแปดลุกขึ้นมาก็เจอชุดหนึ่งโดนนับแปด แล้วก็หมดยกไปนะครับ คู่ก็แลกกันดูเดือดครบห้ายกนะครับทางเพชรพลันชัยก็พ่ายแพ้คะแนนไปดูเดือดนะครับ มวยตัวนี้อาวุธหนักแรงนะครับแกร่ง เพชรมงคลนี่ก็แกร่งนะครับแต่ว่า ช่วงหลังใบหน้านะครับหน้าโดนไม่ได้นะครับโดนแล้วมีร่วงมีอาการนะครับแพ้พลิกอยู่ตลอด ที่จริงนะครับทางด้านเจ้าเพชรมงคลเนี่ย การผ่านมวยดีกว่าเยอะนะครับเช่นพวกเพชรอำนาจนะครับก็ใครใครอีกหลายตัวนะครับที่ต่อยกับทางด้านเพชรมงคลมานะครับการผ่านมวยดีกว่าเยอะครับ วันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยถ้าชกดีๆละเอียดละเอียดหน่อยนะครับมีการบังนะครับ เก็บอาวุธนะครับไม่ ประมาทเหมือนไฟก่อนๆนะครับไฟก่อนๆเนี่ย การระมัดระวังตัวเนี่ยน้อยนะครับกำลังเร่งกำลังออกอาวุธก็พลาดทุกทีนะครับพลาดเมื่อไหร่ทีมงานเจ๊งเมื่อนั้นนะครับแฟนคลับที่ติดตามเชียร์ที่ติดตามเป็นกำลังใจนะครับ ก็เสร็จไปตามๆกันนะครับอาวุธของเจ้าเพชรมงคลไม่เป็นรองนะครับต่อยแต่ละไฟเนี่ยแต่ว่าที่แพ้มาก็มีแต่พลาดนะครับพลาดโดนเตะก้านคอ พลาดโดนศอกนะครับพลาดโดนหมัดเป็นต่ออยู่ดีๆนะครับ ไฟนี้นะครับไฟนี้ท่องไว้เลยนะครับ ต้องไม่ประมาทนะครับต้องระมัดระวังตัวนะครับอาวุธเนี่ยไม่เป็นรองเจ้าเพชรเลยนะครับอาวุธดีๆกว่า กระดูกกระเดี่ยวดีกว่าหมดนะครับแล้วก็เป็นมวยใน ทีมงานที่ผู้จัดสนับสนุนอยู่นะครับ ไม่เป็นรองสักอย่างนะครับต่อยไปอย่าประมาทครับ ผมว่าวันนี้น่าจะแจ้งเกิดได้ครับสำหรับเพชรมงคลนะครับ ถ้าแพ้ก็คงจะพลิกแพ้แบบพลาดนะครับ หรือเป็นประเภทอุบัติเหตุนะครับ วันนี้ยังไงก็ท่องๆไว้หน่อยนะครับต่อยระวังตัวหน่อยต่อยละเอียดหน่อยนะครับ อย่าไปประมาทนะครับอย่าเหมือนไฟไฟก่อนๆ เดินเพลินเดินอัดเดินบี้อยู่เพลินๆก็เจอบวกเจออะไรหล่น มีอาการแล้วพลิกแพ้ตลอดนะครับทีมงานก็ ผู้ติดตามเชียร์เนี่ยติดตามให้กำลังใจก็เจ๊งไปตามๆกันนะครับ ไฟนี้ดีกว่าทุกอย่างนะครับทางทีมงานผู้จัดสนับสนุนอยู่นะครับทีมงานผู้จัดสนับสนุนอยู่ ยังไงก็ต่อยให้ละเอียดหน่อยนะครับวันนี้มีโอกาสได้เกิด มากครับขึ้นมาต้นๆนะครับ ราคาเป็นต่อไม่มากรีบเข้าเลยนะครับเพชรมงคล ลุ้นนับน็อกได้นะครับลุ้นมีอาการ คล้องตีเมื่อไหร่จับตีเมื่อไหร่ราคาก็ไหลครับ เราค่อยออกตัวบางทุนแล้วนะครับเป็นทีเด็ดอีกตัวนะครับสำหรับเจ้าเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม เด็กหนุ่มจากอำเภอลี้ จังหวัดลำพูนนะครับปากกากยอผู้ทรงพลัง วันนี้เสริมสมองไปนิดนะครับเป็นผู้ทรงก็เป็นปากกากยอผู้ทรงพลัง และเป็นปากกากยอผู้ทรงสมองนะครับผู้ทรง ความคิดเป็นเลิศด้วยนะครับทีมงานจะได้ มีความสุขนะครับคือตั้งใจมาเชียร์แล้วให้ใจเต็มที่นะครับแต่ว่าผลสุดท้ายก็อยากจะ happy ending นะครับอยากจะมีความสุขกับการมาเชียร์นะครับ ชกให้ละเอียดละเอียดนะครับตั้งใจชก ผมว่าผ่านไม่ยากครับไฟนี้สำหรับเจ้าเพชรมงคลนะครับไม่ประมาทอย่างเดียวนอกนั้นเหนือกว่าทุกอย่าง หมัดมวยมีแพ้ได้ชนะได้นะครับ แต่ว่าถ้าต่อยละเอียดต่อยระวังนะครับยังไงราคาก็ไหลนะครับคล้องเมื่อไหร่จับเมื่อไหร่หรือออกอาวุธ รุ่นน้องเขาคงมีอาการนะครับมีอาการมีเจ็บ ราคาไหลสมาชิกหรือแฟนคลับที่ติดตามนะครับ ติดตามเจ้าเพชรมงคลก็ออกตัวบังทุนเอานะครับหมัดมวยไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ หมัดมวยก็มีแพ้มีชนะ นะครับแต่ว่าเข้าถูกตัวนะครับก็ออกตัวบังทุนเอานะครับจะได้ไม่เสียใจไม่เสียความรู้สึก เวลามวยพลิกมานะครับ ถ้าผมวิเคราะห์วิจารณ์หรือผิดพลาดประการใดนะครับก็ขอกราบอภัยแฟนคลับมาณที่นี้ด้วยนะครับหรือว่าจะไปพาดพิงหรือว่าไม่เหมาะสมกับทางนักมวยหรือว่าคณะท่านใด ผมก็ขอกราบขออภัยด้วยนะครับ ก็ทักท้วงติติงมาได้นะครับผมเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของแฟนคลับอยู่ตลอดนะครับ ไม่ว่ากันนะครับความคิดอาจจะสวนทางกันแตกต่างกันแต่ว่าการกระทำก็ ทำด้วยจิตอาสานะครับไม่ได้มีหวังสิ่งใดจากแฟนคลับ บางทีบางครั้งอาจจะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์แฟนคลับที่รู้และรับทราบข้อมูลต่างๆก็เพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณ มาณที่นี้ด้วยนะครับท้ายนี้ก็ขอให้แฟนคลับทุกท่านจงโชคดีร่ำรวย และมีความสุขพร้อมครอบครัวตลอดไปครับสวัสดีครับ